หลายคนอาจจะรู้สึกว่าคำตัดสินของศาลฎีกาเป็นเรื่องที่ไกลตัวมากๆเลยใช่ไหมครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันส่งผลกับชีวิตประจำวันของเรามากกว่าที่คิดเยอะเลยครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึก 5 คำพิพากษาสำคัญล่าสุด ที่พอได้ฟังแล้วอาจจะเปลี่ยนมุมมองที่เรามีต่อกฎหมายไปเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงกันไปทีละเรื่องเลยนะครับ ตั้งแต่เรื่องเบสิกที่หลายคนสงสัย อย่างเช่นมรดกที่ไม่มีคนรับจะไปไหน เรื่องภาษีมรดกที่ชวนปวดหัวว่าจะคิดราคากันตอนไหน ไปจนถึงประเด็นเข้มข้นอย่างสิทธิบำนาญของข้าราชการที่ทุจริต แล้วก็มีปัญหาคลาสสิกอย่างค่าส่วนกลางหมู่บ้าน และปิดท้ายด้วยเคสประวัติศาสตร์เลยครับว่าด้วยเรื่องค่าเสียหายจากมลพิษ เอาละครับมาเริ่มกันที่เคสแรกกันเลย เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนต้องเคยนึกสงสัยกันบ้างแหละครับว่า เอ๊ะแล้วถ้าเกิดมีคนเสียชีวิตไปโดยที่ไม่มีทายาทตามกฎหมายเลยเนี่ย ทรัพย์สินของเขาจะไปไหนกันนะ
นี่คือคำถามหลักของเคสนี้เลยครับ ลองนึกภาพตามกันนะครับ คนคนหนึ่งทำงานเก็บเงินมาทั้งชีวิต แต่พอจากไปเนี่ย ไม่มีครอบครัว ไม่มีญาติพี่น้องเลย แล้วก็ไม่ได้ทำพินัยกรรมยกให้ใครไว้ด้วย คำถามก็คือ แล้วทรัพย์สินทั้งหมดที่เขามีอยู่เนี่ย ใครจะเป็นคนได้ไปล่ะครับ
ในทางกฎหมายเนี่ยนะครับเขามีคำตอบสำหรับเรื่องนี้ไว้ชัดเจนเลยก็คือ มรดกจะตกเป็นของแผ่นดินครับ หลักการมันง่าย ๆ เลยก็คือ ถ้าหาทายาทโดยชอบธรรมไม่ได้ หรือไม่มีชื่อใครในพินัยกรรม สุดท้ายแล้วทรัพย์สินทั้งหมดนั้นก็จะถูกโอนไปเป็นของรัฐครับ และนี่ก็คือข้อสรุปที่ชัดเจนจากคำพิพากษาฎีกาที่ 5560/2567 ครับ คือศาลฎีกาฟันธงเลยว่า เมื่อผู้ตายไม่มีทายาททรัพย์มรดกทั้งหมดต้องตกเป็นของแผ่นดินเท่านั้น ต่อให้จะมีเพื่อนสนิทที่ดูแลกันมาทั้งชีวิต หรือญาติห่างๆที่ไม่ได้มีสิทธิ์ตามกฎหมาย ก็ไม่สามารถมาเรียกร้องอะไรในมรดกส่วนนี้ได้เลยครับ นี่คือหลักการที่กฎหมายยึดถือแบบเป๊ะๆเลย ไปต่อกันที่เคสที่ 2 นะครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทายาทหลายคนต้องเจอแน่ๆ นั่นก็คือเรื่องภาษีมรดก แต่ประเด็นที่น่าสนใจของเคสนี้ก็คือ แล้วเราจะใช้มูลค่าทรัพย์สินณวันไหน มาคำนวณภาษีกันแน่ล่ะครับ นี่แหละครับคือข้อถกเถียงในคดีหมายเลข 2656/2567 ลองนึกดูนะครับ สมมุติว่ามรดกเป็นหุ้นหรือเงินฝากในธนาคาร มูลค่าของมันขยับขึ้นลงได้ตลอดเวลาใช่ไหมครับคำถามคือกรมสรรพากรจะยึดตัวเลขวันไหนเป็นหลักล่ะ ระหว่างวันที่เจ้าของเสียชีวิตเป๊ะๆ หรือวันที่ทายาทไปทำเรื่องโอนทุกอย่างมาเป็นของตัวเองเรียบร้อยแล้ว
ศาลฎีกาท่านวางหลักการไว้ชัดเจนเลยครับว่า ให้ยึดเอามูลค่าทรัพย์สิน ณขณะที่เจ้ามรดกถึงแก่ความตายเท่านั้น ให้คิดซะว่ามันเหมือนการกดชัตเตอร์ถ่ายรูปสถานะทางการเงินทั้งหมดเอาไว้ณวินาทีนั้นเลย อย่างในตารางนี้จะเห็นชัดครับว่า ยอดเงินในบัญชี หรือราคาหุ้น ณวันที่เสียชีวิตเนี่ยต้องเอามาคิดภาษี แต่พวกดอกเบี้ยหรือเงินปันผลที่มันงอกขึ้นมาทีหลัง แบบนี้ไม่ต้องเอามานับรวมครับ
คำตัดสินนี้สำคัญมากเลยนะครับ เพราะมันสร้างมาตรฐานที่ชัดเจน เป็นธรรมกับทุกฝ่ายเลย ทายาทก็จะรู้ตัวว่าต้องคำนวณภาษีจากฐานไหน
ส่วนเจ้าหน้าที่ก็มีเกณฑ์ที่แน่นอนในการประเมิน มันช่วยลดปัญหาความไม่แน่ใจ และก็ข้อโต้แย้งต่างๆ ไปได้เยอะเลยทีเดียว หมายถึงคดีที่ 3 อันนี้จะมีความซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อยนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับผลพวงของการทุจริตต่อหน้าที่ ที่แม้ว่าเจ้าตัวจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่ความผิดนั้นมันยังส่งผลตามมาอยู่ครับ นี่คือปมปัญหาในคดีหมายเลข 621/2568 ครับ เป็นสถานการณ์ที่น่าคิดมาก ๆ เลยนะครับ คือถ้ากระบวนการสอบสวนทางวินัยมันยังไม่จบ แล้วข้าราชการคนนั้นเกิดเสียชีวิตไปซะก่อน แล้วสิทธิ์ในเงินบำเหน็จบำนาญของเขาล่ะ จะเป็นยังไงต่อไป ทายาทยังจะได้เงินส่วนนี้อยู่หรือเปล่า
ก่อนจะไปถึงคำตัดสิน เราต้องมาทำความเข้าใจความแตกต่างที่สำคัญมาก ๆ ระหว่างโทษทางวินัยสองแบบนี้ก่อนครับคำว่าปลดออกเนี่ยเป็นโทษสำหรับความผิดที่เบากว่า ซึ่งคนที่โดนโทษนี้ยังได้บำนาญอยู่นะครับ แต่คำว่าไล่ออกโดยเฉพาะจากคดีทุจริตเนี่ยถือเป็นโทษขั้นสูงสุดเลย และจะทำให้หมดสิทธิ์ในเงินบำนาญทั้งหมดทันทีครับ
และนี่แหละครับคือจุดพีคของคดีนี้ศาลฎีกาท่านไม่ได้มองที่เวลาว่าคำสั่งไล่ออกมันออกมาตอนไหน แต่ท่านไปมองที่ความร้ายแรงของการกระทำครับศาลวินิจฉัยว่า ในเมื่อการกระทำนั้นเป็นการทุจริต ซึ่งเป็นความผิดวินัยอย่างร้ายแรง ก็เท่ากับว่าคนคนนั้นหมดคุณสมบัติที่จะได้รับบำนาญไปตั้งแต่ตอนที่ทำผิดแล้วครับ ถึงแม้จะเสียชีวิตไปก่อนที่คำสั่งไล่ออกอย่างเป็นทางการจะออกมาก็ตาม ผลก็คือทายาทต้องคืนเงินบำนาญที่เคยรับไปทั้งหมดครับ
พักเรื่องหนักๆกันสักครู่ครับ เรามาเปลี่ยนบรรยากาศมาดูเคสที่ใกล้ตัวคนมีบ้านมากๆเลย นั่นก็คือเรื่องค่าส่วนกลางในหมู่บ้านจัดสรรนี่แหละครับ คำถามนี้มาจากคดีหมายเลข 332/2568 นะครับ เป็นปัญหาคลาสสิกของคนอยู่บ้านจัดสรรเลยก็ว่าได้ ถ้าลูกบ้านไม่ยอมจ่ายค่าส่วนกลางเนี่ย นิติบุคคลหรือผู้จัดสรรโครงการจะมีเวลาแค่ไหนในการฟ้องร้องเรียกเก็บเงินส่วนนี้
คำตอบจากศาลฎีกา ชัดเจนและสั้นกระชับมากครับ 2 ปี ใช่แล้วครับ อายุความในการฟ้องเรียกค่าบริการส่วนกลางมีเวลาแค่ 2 ปีเท่านั้น แต่ประเด็นที่น่าสนใจจริง ๆ คือเหตุผลเบื้องหลังครับศาลฎีกามองว่าค่าบริการส่วนกลางที่โครงการเรียกเก็บเนี่ยมันมีลักษณะเป็นเหมือนค่าบริการที่ผู้ประกอบธุรกิจเรียกเก็บ เพื่อหวังผลกำไร ซึ่งตามกฎหมายแล้วหนี้ประเภทนี้จะมีอายุความสั้นๆ แค่ 2 ปีเท่านั้นครับ ไม่ใช่ 5 ปีหรือ 10 ปีเหมือนหนี้ทั่ว ๆ ไป ซึ่งอันนี้เป็นข้อมูลสำคัญที่เจ้าของบ้านทุกคนควรรู้ไว้เลย
และแล้วก็มาถึงคดีสุดท้ายครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าเป็นคำพิพากษาที่สำคัญมาก ๆ ในแง่ของสิ่งแวดล้อมและสิทธิของพวกเราทุกคน เป็นการตั้งคำถามถึงมูลค่าของคุณภาพชีวิตที่ดีครับ
คำถามเนี่ยคือหัวใจของคดีประวัติศาสตร์หมายเลข 2120/2566 เลยครับ คือถ้ามีโรงงานมาปล่อยมลพิษแถวบ้านเราทำให้เราต้องทนกับกลิ่นเหม็นฝุ่นควันตลอดเวลา แต่เรายังไม่ได้ป่วยเป็นโรคที่พิสูจน์ได้ชัดๆ คำถามคือ เราจะเรียกค่าเสียหายจากคุณภาพชีวิตที่แย่ลงแบบนี้ ได้หรือเปล่า และนี่คือคอนเซปต์ใหม่ทางกฎหมายที่ศาลฎีกาให้การยอมรับเป็นครั้งแรกเลยครับ นั่นก็คือความเสียหายต่อคุณภาพชีวิต คือศาลมองว่าความเสียหายเนี่ยมันไม่ได้จำกัดอยู่แค่การเจ็บป่วยทางร่างกายเท่านั้น แต่ยังรวมถึงความทุกข์ทรมานทางจิตใจ การใช้ชีวิตที่ไม่เป็นสุข ซึ่งทั้งหมดนี้ถือเป็นความเสียหายที่สามารถเรียกร้องค่าทดแทนเป็นตัวเงินได้ครับ
และนี่คือส่วนหนึ่งของคำพิพากษาที่ต้องบอกว่าทรงพลังมากครับศาลยอมรับอย่างชัดเจนเลยว่าการที่ต้องทนทุกข์ทรมานทางใจจากมลพิษ มันคือความเสียหายที่จับต้องได้ และต้องได้รับการเยียวยา นี่ถือเป็นการวางบรรทัดฐานใหม่ที่สำคัญมากๆสำหรับคดีสิ่งแวดล้อมในบ้านเราเลยครับ
เอาละครับ หลังจากที่เราเจาะลึกทั้ง 5 คดีกันไปแล้ว ตอนนี้เรามาสรุปประเด็นสำคัญทั้งหมดกันอีกสักครั้งนะครับ เพื่อให้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนยิ่งขึ้น
ตารางนี้ก็สรุปหัวใจของแต่ละคดีไว้ชัดเจนเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นมรดกไร้ทายาทที่ต้องตกเป็นของรัฐ การคิดภาษีมรดกที่ต้องยึดมูลค่าณวันเสียชีวิต ข้าราชการที่ทุจริตจะถูกริบสิทธิ์บำนาญ อายุความในการฟ้องค่าส่วนกลางมีแค่ 2 ปี และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ ตอนนี้ความเสียหายต่อคุณภาพชีวิตจากมลพิษ สามารถเรียกร้องค่าชดเชยได้แล้วครับ
สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดนะครับจากทั้ง 5 คดีที่เราดูกันมาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่ากฎหมายไม่ใช่สิ่งที่หยุดนิ่งตายตัว แต่มีการปรับตัวและพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เพื่อให้รับมือกับความท้าทายใหม่ๆในชีวิตประจำวันของเราได้ นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่บอกว่ากฎหมายกำลังมีชีวิต และใกล้ชิดกับเรามากขึ้นเรื่อยๆ ก็ได้นะครับ แล้วในมุมมองของแต่ละคนล่ะครับ คิดว่าคำตัดสินเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อสังคมไทยในอนาคตอย่างไรกันบ้าง